วันนี้ควานโต้งจะพาใส่ชุดสวยไปไหนเนาะ
ตอนไปกินผลไม้กันก่อน
<laughs> นิ่งจังเลย โอ้ รีบมาก โอ้หิวหิว อดใจไม่ไหวนะคะ น้องไผ่ก็ได้จัดเป็นแคนตาลูปหมดเลยนะคะ คุณแม่สุวรรณีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำเมินนะคะ วันนี้นะคะเจ๊อ้วนของเราจะได้ลองชุดสวยกับแหย่งใหม่ให้กับแม่แม่ทุกท่านได้รับชมกันนะคะแม่แม่วันนี้เรามาอวดความสวยนะคะแม่แม่มาลุ้นด้วยกันนะคะแม่แม่ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ
ใส่ได้ไหมเนี่ย
จะใส่ได้หรือเปล่านะคะแหย่งใหม่นะคะ
นี่ เราดู
พื้นไหน
เราดูให้มันจะได้เวลาเกี่ยว ตัวไหน ตัวดำ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละลงมาเลย อืม อืม เราไปคุยก่อนไปคุยก่อน จะได้ไม่ต้องตัดต่อนาน
คำหมื่นของเรานิ่งมากเลยนะคะแม่แม่ วันนี้ควานโต้งจะพาใส่ชุดสวยไปไหนเนาะ
ตอนไปกินผลไม้กันก่อน
<laughs> นิ่งจังเลย
นี่
สั่งนิ่งใช่ไหม
เดี๋ยวมาดูหน่อย
แม่ว่าไปดูให้พ่อหน่อยว่าผ้ามันพอดีกันไหมฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะคะ จะใส่ชุดลายมังกรไปไหนนะ วันนี้ไม่มีงานแห่นะคะแม่แม่คำหมื่นก็งงว่าวันนี้อยู่บ้านจะใส่ชุดลายมังกรไปไหน
ลง ลง โอเคโอเคมา นี่มา เอาละมามาแยก ฮะ ตัวเก่าไปล่างมัน จับตัวไตมือใส่ นั่นแหละเออ อึ๊บอึ๊บมาถึง เอาลงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวบ้างเลยเดี๋ยวบ้างเลย บ้างเลย
เก็บให้มันเก็บ
เขาดีป่ะ
เออแต่ว่าแต่หุ่นหยกมันถูก
เฮ้าเฮ้า
ทำเงินอยู่เฉยๆไหนสายประโคน
นู่น สายมอสายยับ โอ้โหหนูที่ต้องมานะลูก ดูนะ นิ่งเฮ้า เห็นไหม
เห็น เต็มตัวเลย
โอ้ต่ำตัวเก่าดีป่ะ คือไหม เอานี่เข้า รู้สึกรู้สึก หลงรัก โอ้สายหลักที่ต่ำตัว โอ้เห็ดต่ำสุดดิ เอาเงิน ยังไงงานยังไงงาน นี่ ดูมั้ง บอกให้ทำกัน ตัวนี้คือเร็ว ไปดูกล่องมั้ง
โอ้เป็นยังไงบ้าง นี่คือแหย่งใหม่นะคะแม่แม่
ทำไมก็คนอยู่คนละทรง
แหย่งใหม่ก็อยู่แบบคนละทรงนะคะแม่แม่
ทรงต่ำ
อันนี้มันจะต่ำกว่านิดนึงนะคะแหย่งเก่าจะสูงกว่าแหย่งตัวนี้นะคะ
นี่ครับขอบคุณพี่กุ๊กด้วยนะครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่กุ๊กด้วยนะคะ
ทั้งชุดทั้ง
ทั้งแหย่งใหม่แล้วก็ชุดลายมังกรนะคะ ที่เพิ่มความงามความสวยให้กับคำหมื่นโอ้คำหมื่นส่งเสียงร้องคำรามนะคะ
เอา ถูกใจไหมนี่ ถูกใจบ่
ถูกใจไหมคำหมื่น สงสัยจะถูกใจอ้าวน้องร้อง
เอา
<laughs> บัวตองบอกล่ะของหนูล่ะ <laughs> คำหมื่นบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็น
โอ้มาปล่อยลูกระเบิดอยู่ตรงนี้ อืมนะคะ วันแรกนะคะที่เราได้ลองแหย่งใหม่นะคะแม่แม่
ดึงบ่ขึ้น
บัวตองร้องทำไมสงสัยบัวตองคิดว่าพี่หมื่นได้ใส่ชุดต้องไปออกงานแน่ๆเลยนะคะแม่แม่ส่งเสียงร้องคำรามแต่ว่าคำหมื่นเองไม่บอกว่าไม่ได้ไปไหนบัวตองแค่มาลองชุดแล้วก็ลองแหย่งสวยๆให้ดูเฉยๆนะคะ
ทำไม
แหย่งอันเก่าของเราก็เป็นของพี่พัฒน์ที่ได้จัดทำให้อันแรกเลยนะคะที่แหย่งไม้นะคะของพี่พัฒน์นะคะแต่วันนี้เราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งอันเป็นของคุณพี่กุ๊กนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณทางพี่พัฒน์และพี่กุ๊กด้วยนะคะที่ได้เมตตาแหย่งไม้สวยๆให้กับเจอ้วนของเรานะคะเวลาไปออกงานกับเพื่อนๆหลายๆท่านก็ได้ชมว่าเจ๊อ้วนของเรามีชุดสวยมีแหย่งไม้ที่สวยนะคะเราเองเป็นควานก็ดีใจนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ
เอาดิ
ที่รักและเมตตาครอบครัวคำหมื่นเสมอมานะคะ
เอา
อืมนะคะ
ทดสอบ ต้องทำให้เต็มที่ทดสอบ
ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ
หนูเอาขามาใส่ลูก
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะแหย่งใหม่นะคะแม่แม่ นี่นะคะจะเดินโชว์ตัวให้กับแม่แม่ ได้ชมกันนะคะว่าสวยแค่ไหนนะคะ เดินมาให้บัวตองได้ชมความงามของเจ๊เรานะคะแม่แม่ นี่นะคะ
เฮ้ยนู่นมา หมุน หมุน
เดินรอบ เดินรอบโรงช้างนะคะแม่แม่ เป็นยังไงบัวตองชุดข้าวหมื่นสวยไหมแหย่งไม้สวยไหม
ดู
นี่นะคะ ยืนโชว์ตัวแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแม่แม่ไหนดูหันหลังให้ดูหน่อย
เอ๊ะหมุน
อ่าดูด้านข้างนะคะ ก็ดูด้านหลังด้วยนะคะ
หมุน เอา มีชื่อด้วยนะนี่
พังคำหมื่นนะคะมีชื่อด้วยนะคะ นี่นะคะ
โคตรเท่เลย ครับลุง มามีรางวัลด้วยนะครับผม
อืมนะคะ ได้ใส่ชุดสวยๆก็ได้มีรางวัลคนเก่งด้วยนะคะแม่แม่
ลุง สำหรับคนเก่งก็ต้องขอบคุณเด้อ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่สุวรรณีนะคะที่ท่านได้โชคหมานแล้วก็ได้ส่งคะแนนมาให้กับเจอ้วนของเราได้ทานอาหารอร่อยอร่อยเราก็ได้ทานอาหารของโปรดก็คือแคนตาลูปลูกใหญ่มากนะคะแม่แม่
ถอยถอย ถอย เข้านี่เข้าเข้า
อืมนะคะ
เข้ากันอยู่ เข้าเข้าเข้าเออมาดูข้างหลังนี่เออข้างบนสูง เออ สวยสวยสวย ดูเล็กไปเลยไหม ถอยมาถอย
เราทำเล็กลงนิดนึงใช่ไหมควันตรง
ทำเล็กลง เราทำเล็กลงแล้วก็เพื่อ น้ำหนักเบาลงด้วยถอยมาถอย
น้ำหนักจะได้เบาลงนะคะแม่แม่เราทำแหย่งไม้
ถอยมาถอย ถอย
ลดลงนิดนึงนะคะขมื่นบอกว่าอดใจไม่ไหวแล้วแคนตาลูปหอมชื่นใจ อดใจไม่ไหว นะคะ
ถอย มานี่ถอยถอย
อืม
เอาถอย
อืม
ให้พ่อตะกร้าหรือเปล่า
นี่นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะคุณแม่สุวรรณีนะคะ
มาแล้ว ขอบคุณค่าก่อนเสียง
อาจารย์กรโอ้
มาครับจ้าก่อน
รีบมาก โอ้หิวหิว
เอาวันนี้จัดแต่แคนตรุกเลยครับผม
อดใจไม่ไหวนะคะน้องไผ่ก็ได้จัดเป็นแคนตาลูปหมดเลยนะคะคุณแม่สุวรรณีนะคะเพราะว่าเมื่อวันที่เราทานผลไม้แคนตาลูปเรามีไม่เยอะน้องและพี่แย่งกันนะคะแม่แม่วันนี้น้องไผ่ก็จัดให้อิ่มเลยนะคะน้องไผ่ไปได้ไปซื้อมาสองลูกหนึ่งร้อยคะแนนนะคะแม่แม่เต็มตะกร้ากันเลย
มามามา
ให้ทานแบบจุๆใจเลยนะคะอุ้ยน้องบัวตองก็หิวหิวพ่อน้ำลายไหลแล้ว
จ้าก่อนแล้ว เอาเลย
หนูนะคะ อร่อยมากนะคะแคนตาลูปนะคะเจอ้วนบอกว่าชื่นใจนะคะ
คุณแม่ท่านได้โชคเนาะ ตะกร้าไหนตะกร้าใหญ่
ได้ทานเท่าๆกัน
เท่าเท่ากัน
แต่เท่าๆกันเลยนะคะแม่แม่คำเหมือนบอกว่าขอบคุณแม่พระนะคะที่ได้เมตตาไม่ว่าชุดไม่ว่าเป็นแหย่งไม้สวยๆเครื่องประดับทุกอย่างแล้วก็อาหารการกินทุกอย่างนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่รักและเมตตาพังคำหมื่นเสมอมานะคะวันนี้ได้ทานของโปรดนะคะ รางวัลคนเก่งนะคะแม่แม่ได้ใส่ชุดสวยๆก็ได้ทานอาหารอร่อยๆแบบฟินๆไปเลยนะคะโอ้บัวตองเป็นยังไงบ้าง ครั้งแรกบัวตองน้อยใจคิดว่าเอามาให้แต่พี่นะคะ ที่ไหนได้บัวตองก็ได้ทานเหมือนกัน ดูดูดู โอ้เสียงเคี้ยวแตกโต๊ะเลย พูดหน่อยบัวตองอร่อยไหม
แซ่บปะ อร่อยไหม
<laughs> อร่อยไหม
เสียงก่อน
เสียงหน่อยอร่อยไหมคะ
อร่อยไหม อร่อยไหมเสียงไหม
โอ้ไม่ยอมฟังเลย
เสียงก่อน
จ้ากรอร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
<laughs>
อร่อยไหม
อร่อยค่ะพ่อ นี่ล่ะ อร่อยไหมคะ ดูนะคะ ดูสายตา โอ้ยืนกินแบบฟินๆเลย หลับไปด้วยมั้งนี่ขมื่น ดูท่ายืน โอ้ตะกร้าคว่ำแล้วนั่น อืมนะคะ
จับหูกับบ่ได้ดิ
อืม
ไม่ให้จับหูดู
เป็นไร
ดูไม่ให้จับหูเอ้า ดูจับหูไม่ได้
<laughs> เจ๊อ้วนบอกว่าฟินมากเลยค่ะ ถ้าได้ใส่ชุดสวยๆ แล้วได้ทานอาหารอร่อยๆแบบนี้ ใส่ได้ทั้งวันทั้งคืนเลย อืมนะคะ
บอกครับผมเข้ากันหรือเปล่า นะครับ
นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะแม่ๆสวยไหมนะคะ ให้หลายๆท่านได้เข้ามารับชมนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างให้แม่ๆหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อืมนะคะ อืมนะคะ
ครับผมก็ ขอกราบขอบพระคุณพี่กุ๊กนะครับขอบคุณพี่กุ๊กขอบคุณแม่สุวรรณีด้วยนะครับผมพี่กุ๊กนี่คือเซตของพี่กุ๊กทั้งเซตเลยนะครับผม
ไม่ว่าชุดไม่ว่าแหย่งนะคะ
อ่าไม่ว่าชุดไม่ว่าเหย่งประมูลราคาไม่ได้นะครับแล้วก็ที่ได้เห็นได้กินอยู่ตรงนี้ก็คือของคุณแม่สุวรรณีท่านได้โชคขอให้ท่านมีความสุขความเจริญร่ำรวยๆนะครับขอให้สมหวังทุกสิ่งอย่างแล้วก็ที่ขาดก็ได้เลยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ